หลังจากที่พวกเราได้เด็กๆที่จะเป็นคนที่รับผิดชอบ position หลัก 9 คน แล้วก็ position รอง 8 คน แล้วก็ position เสริมอีก 7 คนแล้ว เด็กๆก็จะต้องไปฝึกซ้อมเพื่อที่จะต้องขึ้น stage ในระหว่างที่ฝึกซ้อมไปเรื่อยๆเนี้ยเราจะมี director เข้าไปเช็ค 9 คนไหนที่เราตั้งคำถามว่า เอ๊ะ เขาเป็น trainee ที่ดีพอกับตำแหน่ง 9 จริงหรือเปล่า เขาจะถูก director challenge ด้วยการนำ8บางคนที่มีพัฒนาการที่ดี แล้วก็เหมาะสมในการขึ้นมา challenge เขาอะไรครับพูดง่ายๆว่าเราไม่ได้อยากให้เด็กๆ นิ่งนอนใจหรือรู้สึกว่าตำแหน่งเหล่านี้เป็นของตายของตัวเองแล้วนะครับ
ก็ถึงเวลาที่เราต้องเข้าไปเช็คเป็น performance director เช็คก็เกิดการแบบเฮ้ยเซอร์ไพรส์
ทุกคน present แบบ เน้น performance performance หมายถึงรวมถึงการร้องการออกเสียงออกมาด้วยทำแบบจริงๆ ให้รู้สึกเหมือนเป็นการออดิชั่นในหน้าที่ที่ตัวเองได้รับเลย
center สรุปเลย อุ้ย เก้าเร็วเร็วเร็วหนึ่งสองสามเก้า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 
หนึ่งสองสามเก้า
ทำไมมันคิดกันอยู่แค่ 9 คนนั้นนะ แวบแรกเลยในหัวของผมเลย เอ๊ะหรือเรา train เด็กมาไม่ดีพอนะ
พี่แอบตกใจว่าอยู่กอดกัน9คนหรือแบบ8คนกับ7คนที่เหลือไม่ใช่เพื่อนอยู่ เซอร์ไพรส์นะพี่รู้สึกว่าแบบ มันไม่ใช่พลังงานที่ดีของการอยู่ร่วมกัน
เพราะจริงๆแล้วถ้าย้อนกลับออกมาปุ๊บเราต้องเข้าใจกันก่อนว่า รายการ Survival ไม่ว่าคุณจะหา 7 หรือ 8 หรือ 9 แต่สุดท้ายคือเราหา trainee ทั้งหมด 24 คนเข้าร่วมรายการ
รู้ว่ามันเป็นเกมในการที่จะหา 7 หา 8 หา 9 แต่สิ่งที่มากไปกว่านั้นก็คือ เราไปด้วยกัน as a team เพลงนี้มันไม่ออกเลยถ้ามีแค่ 8 หรือมีแค่ 9 หรือมีแค่ 7 อยู่เป็น center ไม่ได้ถ้าไม่มีเพื่อน 23 คน
การที่เรียกมาบูม
หนึ่งสองสามเก้า
เอาจริงๆคือแบบเราไม่ได้เตรียมอะไรกันนะมันคือแบบอยู่ดีก็มาแบบรวมกลุ่ม9คนเลยอะไรเงี้ยมันเลยแบบไม่ได้มีจังหวะที่แบบว่าเฮ้ยจะ ชวนคนอื่นมาด้วยผมไม่อยากจะแบบชวนทุกคนมาด้วยซ้ำไม่ได้แบบว่าบอกว่าเฮ้ยต้องเป็นแค่9แล้วแบบ8กับ7อยู่ฝั่งอยู่ไปอะไรเงี้ยไม่ใช่อ่ะ
คอปเปอร์ก็ หน้าตาดีแต่ได้เสียงแต่เต้นไม่ได้ทำไม คนที่เราเลือกมันทำได้ไม่ดีเท่ากับที่เราคาดหวังหรือเห็นภาพนะ
จะทำยังไงดีอ่ะเพื่อ handle ท่าเต้นไม่ได้เลย ในท่อนทุกท่อนเขาก็คิดว่า เวลาที่เหลือเขาจะทำมันได้จริงไหมยังไม่ใช่เป็นการตัดสินนะแต่พี่ขอ คอปเปอร์กับมาร์คลองลุกขึ้นมา เต้นในท่อนเดียวกันวันนี้เป็น performance นะในเรื่องของการ present และในเรื่องของการเต้น
คือตอนแรกอ่ะ ผมคิดว่า จะมีช่วงเวลาให้ผมเตรียมตัวแต่ว่าแบบไม่ใช่อะคือมันคือตอนนั้นเลยอะ
หากว่ามาร์ค ก้าวมา ตำแหน่งเดียวคอปเปอร์ มาสามารถทำได้ไหม
ตอนนั้นผมคิดว่าผมทำดีกว่าในการเต้นครับ
คือกังวลแค่เรื่องเดียวคือเรื่องเต้นครับตอนนั้น ไม่รู้ว่าเปอร์เต้นเป็นยังไงนะ แต่เปอร์พยายามเอา inner ก่อน ต่อให้ท่าเราไม่ได้แต่ว่าเราพยายามแบบทำ attitude เราให้ได้ จะไม่อยากเสียท่อนฝันที่วาดไว้อะเปอร์อุตส่าห์ pitching ได้มาตอนนั้นแล้วอะ
ไปทีละท่อนเนาะเอาฝันที่วาดไว้ก่อนนะ
ฝันที่วาดไว้มันยังชัดทุกอย่าง ร้อนแรงดังไฟได้ใช้มา
ขออีกทีให้คำว่าฉายมันแบบ มันสมกับเป็น main vocal
ครับ
เออไป
ฝันที่วาดไว้มันยังชัดทุกอย่าง ร้อนแรงดังไฟได้ใช้มา
ซึ่งคอปเปอร์เนี่ยเป็นคนที่โฮโน้ตสูงได้ดีที่สุด เป็นคนที่ร้องทุกรอบถึงทุกรอบมั่นคงนะคะ ไม่มีรอบไหนที่ร้องแล้วแบบว่ามันไม่ได้
คือจริงๆ มาร์กอ่ะเป็นคนที่เรียกว่าเป็นสายร้องเหมือนกันสาย vocal นั่นแหละ เลยรู้สึกนิดนึงว่าจริงๆ อยากจะลองเอามาร์กอ่ะมาเช็คหน่อยว่าร้องในท่อนเสียงสูงอ่ะได้ดีกว่าคอปเปอร์ไหม
อันนี้ให้ข้อมูลว่าถ้ามาร์คร้องหลบมันเพราะแหละ แต่ว่าถ้าจะไปแข่งกับคอปเปอร์มาร์คควรร้องเต็ม
ฝันที่วาดไว้มันยังชัดทุกอย่าง ร้อนแรงดังไฟได้ใช้มา
จริงๆมาร์กก็เป็นคนหนึ่งที่ร้องเพลงดีอยู่แล้ว choice นี้น่าสนใจมากเพราะว่าไอ้วันที่ pitching มาร์กไม่ได้ pitch ท่อนนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมรู้สึกว่าถ้าเรื่องร้องผมแอบเชียร์มาร์กอยู่
พี่แอมกับพี่โฟเองหรือพี่เองก็เห็นว่ามันมี range ช่องเสียงของเพลงนี้ละกันที่มาก็ยังต้อง limit break กับมันอยู่ส่วนสำหรับคอปเปอร์คอปเปอร์ทำได้ดีแหละ ก็แสดงความยินดีคอปเปอร์ด้วยครับ main vocal เป็นตำแหน่งของคุณครับ ครับ
ขอบคุณครับ ก็โอเคก็ดีใจ แต่ก็ถือว่าครั้งนี้เป็นบทเรียนที่แบบสำคัญมาก ว่าตัวเองจะต้องเต้นให้ดีกว่านี้
ผมไม่ได้อะไรนะ ผมไม่ได้แบบไม่ได้ติดอะไรเลยอะผมแค่รู้สึกว่า ถ้าสมมติว่าแบบคนเลือกคอปเปอร์อะเพราะว่าเราก็ยังดีไม่พอ มันยังแบบเกิดการทิ้งห่างไม่พอ
ขอเชิญครูเต้นมาด้านนี้เลยค่ะ เพราะว่าเรานี้จะต้องการตัดสินอาจจะต้องใช้ความร่วมมือนะคะ
โอเค เรายอมรับว่าเราเลือกเขาจากวันนั้นที่คน pitching เรื่อง dance มันมีเขาในหนึ่งนั้น แล้วดูแล้วเขาคือเหมาะสมที่สุด เมื่อเราสื่อสารกับเจ หลังจากที่เขาได้รับตำแหน่งแล้วเขาจะทำได้ดีและเข้าใจ แต่สุดท้ายเจไม่ได้ปรับ ในเรื่องของการเต้นที่เป็นตัวเอง เพลงนี้ต้องการความเป็น unity ความพร้อมความเหมือนความเป็นอันหนึ่งอันเดียว แต่มีการเป็นตัวเองได้ในเวลาสื่อสารในเรื่องของ express เจก็แบบเต้นมาเป็นตัวเอง groove เยอะมากแบบถ้าเต้นเพลงนี้เปลี่ยนไปเลยเป็นอีกสไตล์หนึ่งมันมีอีกหลายคนที่เหมือนสามารถที่จะเป็นได้
วันนี้ในการชิงตำแหน่ง position 2 ตำแหน่ง
นะคะ เดี๋ยวจะเริ่มที่ dance ก่อนเลยดีไหมคะ4คนค่ะลุกขึ้นมาค่ะ มิน battle กับเจ next battle กับออโต้
เจเองในระยะการฝึกซ้อมเองอะครับ communication หรือการสื่อสาร หรือว่า attitude สำหรับเพลงนี้เนี่ยค่อนข้างจะไม่ตรงในบางจุดอยู่
ผู้ชนะราวนี้พี่เลือกเลยนะคะ ผู้ชนะราวนี้ค่ะเจ นี่นะคะออโต้ค่ะ ผู้ชนะราวนี้ค่ะ
วันนั้นผมรู้สึกผมเต้นออกมาแบบได้ ดีมากๆครับณตอนนั้นที่ผมเต้นผมใส่แรงที่สุดแต่ว่าพอครูเจเลือกอย่างไม่ลังเลออโต้ <laughs> ก็มีความแบบ <laughs> อ๋อ นี่ครูจะไม่ลังเลหน่อยนะครับ
การ battle รอบนี้เป็นการตัดสิน position dance
ออโต้เป็น คนหนึ่งที่เจไม่อยากเจอใน final เลย เหมือนเราก็ได้ยินมาว่าแบบน้องเต้นดี น้องแบบทำได้ดีมาก part แบบ Limit Break อะไรอย่างเงี้ยครับมันเหมือนกับว่าพี่ๆอาจจะชอบออโต้ไปแล้วก็ได้อะไรอย่างเงี้ย พอด้วยความที่ตำแหน่งเนี้ยมันสำคัญกับเจมากจริงๆ เจไม่สามารถปล่อยมันไปให้ใครได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยมีแรงมากกว่าเดิมในการที่จะต้องปกป้องตำแหน่งเนี้ยเจต้องฮึดแรงที่มีทั้งหมดที่มีออกมาสู้
เอกฉันท์นะคะ ครูทุกคนเลือกเจค่ะนะยินดีกับเจด้วยที่รักษาตำแหน่งไว้ได้ค่ะ
เสียใจแทนออโต้เหมือนกันเพราะแบบออโต้ดูแบบ เต็มที่มากๆแล้วออโต้ก็ทำได้ดีมากๆจริงๆในวันนั้น
ว่าออโต้มัน ในเรื่องของ express อาจจะไม่ได้เก่งแต่มันไม่ cool พอเจมีบางอย่างที่เขามั่นใจแล้วบางทีมันถ้าเขาไม่กังวลมันจะออกมาดีสุดท้ายแล้วพอสองคนนี้เต้นปุ๊บก็ยังเป็นเจค่ะ
ครับ ต่อไปอเล็กซ์กับแมทดอทเนาะ พี่แล้วก็ทีมครูของ performance เห็นว่าอเล็กซ์ยินดีด้วยค่ะ
เรารู้สึกว่าแมดด็อกเนี่ยเขา present ในตำแหน่งนี้ไม่ได้ใน position 8
รู้สึกมั่วมากเลยวันนั้นผมเต้นอะไรก็ไม่รู้ แต่จำได้อย่างหนึ่งเลยว่ารู้สึกดีกับเพลงนี้การที่ได้เต้น แล้วก็รู้สึกว่ามีเป้าหมายให้แบบว่าต้องซ้อมเต้นเพลงนี้ต้องแบบเก็บตำแหน่งตัวเองให้ได้
อเล็กซ์เนี่ย โอ้โหแววตา ดูตาเขาอะรู้เลยว่าเขาตั้งใจขนาดไหนอะ รู้สึกถึงความมุ่งมั่นตลอดเวลา
ก่อนอื่นเลยก็อยากขอบคุณพี่ๆที่เห็นแบบว่าอเล็กพยายามมันก็อยากขึ้นมาให้ได้ถึงจะตอนแรกถึงจะไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้ pitching รู้สึก push ตัวเองมากขึ้นมากๆพอได้อยู่กลุ่ม7คนแล้วก็ต้องขอบคุณกลุ่ม7คนด้วยครับที่แบบ เป็นกำลังใจให้ตลอดแล้วก็แบบคอยช่วย
รู้สึกดีใจมากๆที่เราพยายาม แล้วก็ตั้งใจซ้อมเราพยายามแล้วคุณครูเห็นแล้วก็จะเป็นตำแหน่ง8คนที่เราไม่เคยคิดมาก่อนว่า จะสามารถขึ้นมาได้
ขุนพลมั่นใจกับ position center ที่ได้รับจากรายการนี้ขุนพลจะทำได้ดีกว่านี้ ชัวร์ไหม
ขุนพล ที่เราบอกว่าเขาคือคนที่เหมาะจะเป็น position นี้ที่สุด เอ้าทำไมอยู่ๆขุนพล handle แบบ movement แล้ว express ออกมาได้แบบดูไม่เป็นผู้นำเลย คือความคาดหวังของ director ทุกคนน่ะมันมากกว่านี้ในตัวคุณ
ทำไมอยากร้องท่อน center เหรอ
อยากร้องเพราะว่าอยากเป็น center ครับ
นี่
ไม่มีเวลา ไม่ต้องภาวนะ จับความฝันให้แน่นแล้วบินขึ้นฟ้า ในจักรวาลไร้ทิศทางยังมีมือของเธอคอยจับเอาไว้ให้ survive
ผมว่าเขามีออร่านะพีมอะ เวลาเขายืนเขาก็จะแบบมีความโดดเด่นเขามี sense บางอย่างมี instinct บางอย่างของการร้องหรือการเต้นอะที่น่าสนใจและเป็นคนที่มีแบบการพัฒนาการสูงอะไรเงี้ย
เขาก็เป็นได้นะเพราะว่าเขาก็เป็นคนที่แววตาหรืออะไรเงี้ยเขาก็ดูมุ่งมั่นเหมือนกันแล้วก็ถ้าเขายืนตรงกลางค่ะรู้สึกว่าเขาก็จะดึงดูดสายตาของเราได้
พี่พิมพ์ว่าสู้จะสู้พี่ขุนได้หรือเปล่า
สู้ได้
เราคุยกับพี่ขุนแล้วยังสรุป
คุยแล้วครับ
แล้วพี่ขุนว่าไง
ถ้าอยากเอาก็ลองดูอะไรอย่างงี้แต่ว่าสายตาก็คือแบบ มึงจะมาแย่งกูทำไม
เอาจริงๆผมนับถือความพยายามของน้องเขา มากๆที่หนึ่งเลยก็คือมีความมุ่งมั่นพยายาม สองเลยเอาจริงๆก็คือนับถือความกล้าของเขา
แอบแบบใจแป้วเหมือนกัน ว่าสิ่งที่เราแบบอยากจะเป็นมันอาจจะหลุดจากมือเราได้นะ
ไม่มีเวลา ไม่ต้องภาวนา จับความฝันนี้แน่นแล้วบินขึ้นฟ้า ในจักรวาลไร้ทิศทางยังมีมือของเธอคอยจับเอาไว้ให้ survive
ฟ้าโอเคนะ
จึ้งอยู่นะผมชอบอันเนี้ย
ชมตัวเองว่ะ
ผมไม่อยากทิ้งตำแหน่งนี้ให้ใครแล้วอะผมได้มันมาผมแบบ ผมจะกอดมันไว้แน่นๆอะ ถ้ามีใครมาแย่งผมก็ไม่ยอมอยู่ดีอะไรเงี้ย
พี่พีมมีคุณสมบัติที่ดีของการเป็น center อยู่ แต่วันนี้มันอาจจะยังไม่ถึงเวลาละกันสำหรับพี่แต่อย่าเพิ่งหมดหวัง มันจะมาเองในวันที่พี่พีมพร้อม
ที่รู้สึกว่าพีมเขาไม่ได้แย่งตำแหน่งขุนพลไปได้อะมันไม่ใช่ว่าเขาไม่ดีหรือว่าไม่น่าสนใจค่ะคือพีมก็ดีแต่ว่า ในวันนั้นขุนพลอ่ะเขาพร้อมมากกว่า
ดังนั้นตำแหน่งจริงๆเนี้ยมันไม่ใช่เรื่องของการที่ว่าใคร จะเหนือกว่าใครมันเป็นการที่ว่าเราชนะ limit break ของตัวเองได้ไหม
คิดว่าพี่เขาพูดถูกครับว่า ผมก็มาไกลจากวันแรกที่มาจากเด็กที่เต้นไม่เป็นเลย ร้องไม่เป็นเลยก็ มาถึงวันที่ได้ยืนข้างพี่ขุนแล้วแบบกำลัง challenge แย่ง center ในเพลงธีมสักวันจะมีวันที่ผมได้เป็น center
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ผมต่อธนภพลีรัตนขจรครับ บนเวที 789 Survival แห่งนี้ น้องๆ trainee ทั้ง 24 คนยังคงต้องฝ่าฟันกันต่อไปอีกหลายสัปดาห์นะครับ จนกว่าจะถึงวันที่ เราเจอกรุ๊ปที่ลงตัวที่สุดและได้เดบิวต์ บอกเลยว่าบททดสอบที่ทุกคนได้เห็นมาทั้งหมดก่อนหน้านี้เป็นเพียงแค่ mission แรกเท่านั้น แต่ผมเชื่อนะครับว่าเพียงแค่ mission แรกเนี่ย ก็น่าจะทำให้ผู้ชมทุกท่านได้เห็นถึงความมุ่งมั่นของน้องๆ trainee ทั้ง 24 คนนี้ไม่มากก็น้อย และนี่คือผลลัพธ์ครับ ผลลัพธ์ของการฝึกฝนอย่างหนัก และผ่านการเขย่าและผสมผสานโดยทีม director ของพวกเรา จนถึงวันนี้ เราจึงได้ส่วนผสมที่ลงตัวที่สุดสำหรับเพลง Limit Break เพลงแรกของพวกเราครับ ตำแหน่ง 9 8 และ 7 ที่มาจากความพยายามของน้องๆ trainee ทุกคน ฝากให้กำลังใจน้องๆของผมทุกๆคนด้วยนะครับ
Okay.